สวัสดีครับทุกคน วันนี้ได้รวบรวมศิลปะแห่งการชนะใจคน โน้มน้าวจิตใจคนของเดล คาร์เนกีมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้นำทีม หรือว่าผู้นำองค์กร หรือแม้แต่บุคคลทั่วไป ที่อยากจะชนะใจคนด้วยการสื่อสาร ฟังสิ่งนี้ไว้ก็จะช่วยให้คุณเข้าใจมนุษย์มากขึ้น และสื่อสารตรงประเด็น รวมไปถึงมีประสิทธิภาพในการสื่อสารมากขึ้นครับ ข้อที่ 1 มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้คนอื่นเขาทำตามทุกสิ่งตามที่เราต้องการ นั่นก็คือ การทำให้คนคนนั้นได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ข้อ 2 แทนที่จะตำหนิโทษผู้อื่น ทางที่ดีเราควรจะพยายามเห็นใจคนเหล่านี้ เราจงมาค้นหาความจริงว่าทำไมเขาจึงได้กระทำลงไปอย่างที่เขาได้กระทำ การปฏิบัติเช่นนี้จะเกิดประโยชน์และน่าสนใจยิ่งไปกว่าการกล่าวคำตำหนิติเตียนซะอีก และจะอบรมนิสัยของเราให้รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รู้จักอดทน เป็นผู้มีความกรุณาปราณี การเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง คือการให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อ 3 คนโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้นที่ชอบตำหนิติเตียนผู้อื่น ปรักปรำ ลงโทษ บ่นว่า และวิพากษ์วิจารณ์ และแน่นอนว่าเราจะไม่กล่าวร้ายกับผู้ใด เราจะกล่าวเฉพาะแต่ความดีของเขาเท่านั้น ข้อ 4 มันไม่มีผิดหรือถูก แต่ควรหาจุดร่วมว่าอะไรคือ feedback หรือ solution เพราะว่าการตำหนิเป็นการทำลายความรู้สึกและลดความสัมพันธ์ของคุณกับใครสักคนลง ข้อที่ 5 เราติดต่อกับคนที่อาจจะมีปัญหาชีวิตอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครบางคนที่คุณคุยอยู่เบื้องหน้า แต่จงตั้งใจฟังเขาอย่างลึกซึ้ง มองหาจุดที่เขาต้องการจริงๆในชีวิต แล้วคุยเรื่องนั้นเรื่องที่เขาสนใจ ข้อ 6 จงแก้ไขตัวของท่านเองให้เรียบร้อยซะก่อน ก่อนจะไปวิพากษ์วิจารณ์บ้านของใคร ข้อ 7 อย่ามัวแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น หรือว่าตัดสินคนอื่น หากเราเป็นเขา เราจะจัดการสิ่งนั้นได้อย่างไร หากเราเป็นเขา สถานการณ์นี้เราจะทำอย่างไร เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีใด เราจะคิดอย่างไร ข้อ 8 อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใคร เพราะทุกคนก็มีชีวิตทุกอย่างที่เป็นเบื้องหลัง ข้อ 9 ธรรมชาติของมนุษย์คือมีความปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญ และเป็นคนสำคัญอย่างลึกซึ้ง ข้อ 10 มนุษย์ทุกคนมีความกระหายสิ่งนี้ มีสุขภาพสมบูรณ์ มีชีวิตยืนนาน มีอาหารดีๆกิน นอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ มีเงินซื้อสิ่งที่จะซื้อได้ มีความสุข มีความเกษมสำราญในกามอารมณ์ ลูกได้รับความสุขสวัสดี ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ ข้อ 11 มนุษย์ทุกคนมีความหิวกระหายในการเป็นคนสำคัญ และต้องการได้รับการชื่นชม และได้รับการยกย่อง 12 แทนที่จะคอยจับผิดและไม่พอใจในการกระทำแต่เปลี่ยนใหม่เป็นสนับสนุน เห็นพ้องต้องด้วย และยกย่องชมเชย สิ่งสำคัญในการนำไปสู่ความสำเร็จก็คือ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยการยกย่องสรรเสริญ 13 การยกย่องกับการเยินยอแตกต่างกันอย่างไร การยกย่องทำด้วยใจบริสุทธิ์ การเยินยอทำด้วยใจที่เห็นแก่ตัวบางอย่าง เพราะฉะนั้น ราล์ฟ วอลโด เอเมอร์สัน กล่าวว่าท่านจะไม่สามารถกล่าวคำพูดที่ผิดไปจากสภาพความเป็นอยู่อันแท้จริงของท่าน เราทุกคนต่างมุ่งหน้าจะใช้แต่คำเยินยอกันอย่างฟุ่มเฟือย วิธีการเหล่านี้ใช้เป็นที่นิยมกันทั่วไป และผลก็คือเราทุกคนจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประจบประแจงผู้อื่น ตามปกติมนุษย์เราหากไม่มีปัญหาใดๆที่จะขบคิด เรามักจะใช้เวลาของเราราว 95% คิดถึงตัวเอง ถ้าหากว่าเรามาพากันเลิกคิดถึงตัวเองสักขณะหนึ่ง และเรามาคิดถึงความดีของคนอื่น เราจะอยู่ในฐานะที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำเยินยอ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีราคาต่ำ และคำเยินยอนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ตลอดไป เอเมอร์สันกล่าวว่า คนทุกคนที่ข้าพเจ้าพบปะสนทนาด้วย ย่อมมีสิ่งที่เหนือกว่าข้าพเจ้าในบางประการทั้งนั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงศึกษาสิ่งที่อยู่เหนือนั้นจากพวกเขา โดยสรุปแล้วเราจงเลิกคิดถึงความวิเศษวิโสของตัวเรา ความต้องการโน่นนี่นั่นของตัวเรา แล้วหันมาคิดถึงความดีต่างๆของคนอื่นซะบ้าง จะเรียกว่าใส่ใจคนอื่นก็ได้นะครับ 14 จงสร้างความประทับใจแรกด้วยรอยยิ้มของคุณ เป็นรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ เพราะว่ารอยยิ้มจะเชื่อมโยงอารมณ์ด้านบวกกับผู้คน ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก 15 ถ้าอยากให้คนมาชอบมารักคุณ หลงไหลในตัวคุณ และชนะใจคน อย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น 16 จงปลุกความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง ให้เกิดความต้องการอย่างแรงกล้า ผู้ที่สามารถทำได้เช่นนี้ โลกทั้งโลกจะอยู่ข้างเขา ผู้ที่ทำไม่ได้จะเดินไปตามหนทางอันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว 17 ไม่ว่าร้ายวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น การวิพากษ์วิจารณ์ใครสักคนเนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่คุณจะต้องกล้าให้อภัยในความผิดพลาด หรือว่าข้อบกพร่องของอีกฝ่ายด้วย 18 หากคุณวิจารณ์คนอื่น คำวิจารณ์นี้จะกลับมาทำร้ายตัวคุณในที่สุด 19 ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราเป็นเขา เราจะตัดสินใจอย่างไร คิดอย่างไร 20 ไม่โทษใครและไม่โทษตัวเอง เพราะว่าทุกคนต่างก็ทำดีที่สุดแล้ว 21 คนทุกคนปรารถนาจะเป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นจงให้เครดิตเขา ให้พื้นที่กับเขา ชื่นชม ส่งเสริม สนับสนุน เฉลิมฉลองด้วยความจริงใจ 22 จงเลิกยึดติดกับตำแหน่ง อย่าเอาอีโก้ของเราและตำแหน่งของเราไปทำงานกับคนอื่น 23 การแสดงความใหญ่โตเป็นลักษณะเด่น ซึ่งจำเป็นสำหรับวิสัยมนุษย์ แทนที่เราจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าเรื่องที่กำลังสนทนาเป็นความคิดของเรา ทำไมเราจึงไม่ปล่อยให้เขาคิดว่าเป็นความคิดของเขา ซึ่งได้ปรุงแต่งมาจากสมองของเขาเอง เมื่อเขาเข้าใจว่านั่นคือความคิดของเขา เขาจะต้องชอบมัน และตกลงปรงใจกับเรา 24 ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน ให้ชื่นชมสรรเสริญพวกเขา เพราะทุกคนเนี่ยจะชอบคำชื่นชม ไม่ใช่คำวิจารณ์ ตำหนิติเตียน 25 หากปฏิบัติต่อใครสักคนด้วยความเคารพเมตตา เขาจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกจริงใจของคุณ และสุดท้ายเขาจะชอบและสนุกที่ได้ร่วมงานกับคุณ 26 เราสามารถทำให้คนอื่นเขาสนใจ ร่วมมือกับเรา แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม ทั้งนี้เราสามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ ด้วยการแสดงความเอาใจใส่ต่อบุคคลนั้นอย่างแท้จริง 27 ถ้าเราต้องการจะผูกมิตรกับใคร เราจะต้องเป็นผู้ทำสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นซะก่อน ซึ่งสิ่งนั้นจะต้องใช้เวลากำลังงาน ความมีใจกว้าง ความเห็นอกเห็นใจ 28 ถ้าเราต้องการจะผูกมิตรและชนะใจคน เราจะต้องแสดงความคารวะต่อคนอื่น ด้วยอาการละมุนละไม จริงใจ มีศรัทธาแก่กล้า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ จริงใจด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ว่าจริงใจเพราะว่าการแสดงออกเพื่อให้ใครบางคนต้องยอมรับ แต่จริงใจมาจากข้างในใจของเรา 29 เราจะเอาใจใส่ต่อผู้อื่นก็ต่อเมื่อเขาผู้นั้นเอาใจใส่ต่อเรา ดังนั้น ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นเขาชอบคุณ จงเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อผู้อื่น 30 ถ้าคุณอยากให้คนอื่นมาสนใจคุณ คุณก็ต้องสนใจเขาก่อน ไม่ใช่ว่าอวดโอ้เรื่องของคุณ ควรสนใจในสิ่งที่เป็นเขา เรื่องที่เขาสนใจ และเขาจะหันมาสนใจคุณต่อ 31 จงจำไว้ว่าชื่อของบุคคลใดก็ตามสำหรับบุคคลนั้น เป็นสำเนียงหวานที่สุด และสำคัญที่สุดในภาษาของมนุษย์ จงจำชื่อของผู้อื่นให้แม่นยำ ไม่ใช่ว่าเรียกผิด และที่สำคัญมันเป็นมารยาทในการสนทนาที่จะเรียกชื่อคนคนนั้นอยู่บ่อยๆ 32 ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเข้ามาชอบและสนใจในตัวคุณ จงเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างลึกซึ้ง ฟังแบบเต็ม 100% อยู่กับเขาอยู่ตรงนั้น และเรียนรู้ทุกสิ่งที่พวกเขาพูด อย่าขัดจังหวะหรือว่าก่อกวนใจ ให้พวกเขาเสียสมาธิ จงฟังในสิ่งที่พวกเขามีความสุขจากการพูด และมองหาว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ แล้วค่อยมีจังหวะค่อยชวนเขาพูดเรื่องนั้น 33 ไม่มีความลับในเรื่องของการติดต่อทางธุรกิจจนบรรลุความสำเร็จ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็คือ จงตั้งอกตั้งใจฟังคำพูดของอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่จะเป็นการแสดงความเคารพยิ่งไปกว่าการปฏิบัติเช่นนี้ และสิ่งสำคัญ ฟังให้จบก่อนค่อยถามคำถาม 34 แม้แต่คนที่กำลังโต้เถียงอย่างมีโมโห หรือว่าคนที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด มักจะสงบเยือกเย็นลง เมื่อมีผู้ฟังเขาด้วยความอดทน เมตตา และเห็นอกเห็นใจ ผู้ฟังซึ่งนิ่งเงียบจะช่วยให้ทุกอย่างและเหตุการณ์ต่างๆ สงบลง ควรใช้ความอดทนฟังทุกคำพูดของเขา หลายครั้งคุณอาจจะอยากโต้แย้งบ้าง แต่คุณจะต้องรู้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะเหตุนี้จะต้องปล่อยให้ใครสักคน เขาพูดตามความพอใจ เขาพูดจบ ค่อยพูดขึ้นมา 35 ถ้าอยากจะเป็นนักสนทนา นักสื่อสารที่ดี ก็จงเป็นนักฟังที่ดี และจงสนับสนุนให้อีกฝ่าย พูดถึงเรื่องของพวกเขามากที่สุด 36 การพูดเรื่องของตัวเองมากจนเกินไป จะทำให้คนอื่นหงุดหงิด และเริ่มไม่ชอบคุณทันที เพราะฉะนั้นอย่าพูดแต่เรื่องของตัวเอง เพราะฉะนั้นให้พูดถึงเรื่องคนอื่นให้มากที่สุด 37 จงเอาใจใส่ในสิ่งที่เขาเป็น 38 จงเป็นนักตั้งคำถามที่ดี ก็ต่อเมื่อคุณเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนเท่านั้น 39 จงพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจ ทำให้เขาเป็นคนสำคัญ เขาสนใจสิ่งใด เขามีท่าทางหรือว่ารู้สึกมีความสุข เมื่อเขาพูดถึงสิ่งใด ก็ให้ชวนเขาพูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ จากนั้นก็ขอบคุณ 40 จงสนทนากับใครคนใดก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขา และเขาจะตั้งใจฟังเป็นชั่วโมง ตั้งใจพูดเป็นชั่วโมง จงทำให้คนอื่นเกิดความรู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญสำหรับคุณ และจงทำมันด้วยความบริสุทธิ์ใจ 41 วิธีจะระงับการโต้แย้งหรือโต้เถียงที่ดีที่สุดก็คือ จงหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง จงเคารพต่อความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง อย่าบอกใครว่าเขาผิดเป็นอันขาด เพราะทุกคนไม่ชอบความผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิดเอง จงกล้าหาญที่จะยอมรับผิด อย่าได้รอช้า และรับผิดด้วยเสียงหนักแน่น 42 จงเริ่มต้นทุกอย่างด้วยมิตรไมตรี และจงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบรับคำว่า ครับ ใช่ ถูกต้อง ในทันทีเมื่อเริ่มสนทนา จะเรียกได้ว่าเป็นการแรปพอก็ได้นะครับ ให้ใครสักคนใช่ใช่ใช่ แต่เราจะต้องตั้งคำถามให้เป็นด้วยนะครับ เป็นคำถามที่ทำให้คนตอบว่าใช่ 43 จงปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้พูดเป็นส่วนมาก จงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกว่ามีความคิดเป็นตัวของเขาเอง จงพยายามอย่างสุจริตใจที่จะมองสิ่งต่างๆในแง่ความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยความจริงใจ จงเห็นอกเห็นใจต่อความรู้สึกนึกคิดและความปรารถนาของอีกฝ่ายหนึ่ง 44 จงพูดถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขา เช่น ครอบครัวของพวกเขา หรือสิ่งที่พวกเขาต้องการในชีวิต จงพูดคุยกับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสนใจ และให้ความสำคัญมากที่สุดณขณะนั้น 45 อยากปลุกให้พนักงานกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวามากขึ้น ให้นั่งถามตัวเองว่าพนักงานคนนี้มีจุดไหนให้ชื่นชมบ้างนะ แล้วก็ทำสิ่งนั้นเลย 46 จงขอร้องด้วยการพูดให้รู้สึกว่าเป็นเจตนาอันดีงามกว่ากัน 47 จงแสดงความคิดเห็นของคุณให้เป็นที่เร้าใจ จงพูดท้าทายอยู่เสมอ 48 อย่าทำให้ใครต้องจำใจเชื่อ เพราะเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาจำใจ หากความคิดของเขาไม่เปลี่ยนแปลง จะไม่มีอะไรที่ต้องเชื่อต่อไป 49 อย่าอวดว่าตัวเองเก่งและไม่แพ้ใคร ถึงแม้ว่าคุณจะมีอำนาจเรื่องนั้นก็ตาม จงหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง แต่ประนีประนอมให้มากที่สุด รอบคอบก่อนที่จะพูด ผ่อนคลายในขณะที่พูด สายตาปฏิกิริยาคำพูดน้ำเสียงต่างๆ จะต้องจริงใจ โฟกัสไปที่การอยู่กับปัจจุบัน มีสติปัญญาในการพูด 50 อย่ามัวแต่เอาชนะใคร เพราะว่ามันเสียเวลาและลดเสน่ห์ในความเป็นคุณ จงกระตุ้นให้เกิดการแบ่งปันในทีม หรือในองค์กรของคุณ และเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเกิดมุมานะในการทำงาน อย่าให้เพียงแค่เงินอย่างเดียว แต่ให้ความไว้วางใจ ให้ความเชื่อใจ ส่งเสริม สนับสนุน แบ่งปัน ให้เครดิต และสิ่งสำคัญ อย่าจับผิดทีมหรือว่าองค์กรของคุณ ที่สำคัญเวลาที่ทีมผิดพลาดให้ feedback มากกว่าให้คำตำหนิ อย่าเตือนว่าใครผิดใครถูก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย มันมีแต่คำว่าต้องหาทางออกให้กับองค์กร หรือว่าทีมงาน หากมันมีความผิดพลาดจริงๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ อย่ามัวแต่เสียสติในการขัดคอใครในการพูด เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยการถ่อมตนจะช่วยให้อีกฝ่ายยอมรับในตัวคุณ เคารพในตัวคุณ และเปิดใจพูดจากันมากขึ้น จงเคารพความคิดเห็นอีกฝ่าย ในขณะที่เขาพูด อย่าบอกว่าเขาเนี่ยผิดพลาดหรือไม่ดี แต่จงเต็มใจรับฟังเขาว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร จะช่วยให้คุณเนี่ยพบทางออกได้มากกว่า คนทุกคนหิวกระหายความเห็นอกเห็นใจและเมตตากันทั้งนั้น จงจดจำและพูดถึงเรื่องราวของอีกฝ่ายบ่อยๆ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นความสำเร็จของพวกเขา พูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ